โอเค ก็สวัสดีครับ ตอนนี้รายการ SLENDER channel เราอยู่ในเกม Modern Combat ภาค ห้า นะครับ โอเค นี่ผมก็ มาเริ่มเล่นนะ เอ้ยไม่ใช่เริ่มเล่นดิเกมนี้ผมเล่น มหากาพย์นานแล้วนะครับ เป็นโคตรนานจนได้ทุกหน่วยแล้ว หน่วยที่มีก็คืออ่ะเดี๋ยวผมเข้าไปในคลาสเลย มีคลาสนักล่าค่าหัวครับ แล้วก็วิศวกรทหารนะครับ แล้วก็เอ็กมอฟนะครับเอ็กมอฟนี่เป็นผู้หญิงนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเนี่ยเกมนี้ก็ค่อนข้างดีนะผมค่อนข้างแนะนำว่ากูจะมารีวิวกูจะมาเล่นเนี่ยโอเคผมก็แค่จะมาบอกความสามารถเฉยๆนะครับ ความสามารถของเธอก็คือการแปลงร่างคนอื่น แปลงร่างตัวผู้ชายครับ เราจะเห็นหุ่นในนั้นนะครับ ตอนที่เรายังไม่ได้แปลงร่างเนี่ย ได้ความสามารถตัวอื่นมาใช้เราก็จะเป็นตัวที่อยู่ในนั่นนะครับ ก็จะแปลงร่างตัวอื่นได้โอเค คลาสพลจู่โจมคนทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าคลาสนี้อะไร อ่าผมจะบอกเลยนะครับว่าเกมนี้ ถ้าเกิดใคร Wi-Fi ไม่ดีก็หมดสิทธิ์เล่นได้ เพราะว่าเกมมันค่อนข้างนี่ ก็คลาสอาวุธหนักนะครับ หรือลูกซองนะครับ แม่งมี อาร์ พี จี ด้วยเออเดี๋ยวค่อย ผมเล่นให้ดูแล้วกัน วันนี้จะมาเล่นมั่วๆก่อนแล้วก็จะเล่นให้ดูทีละคลาสนะครับ จะเล่น พี วี พี ทุกวันเลยด่านภารกิจผมเล่นไปเยอะแล้ว ผมก็จะเล่นแบบ พี วี พี แหละให้ดูเลยครับพูดลิ้นพันครับ โอเค นี่ก็คลาสผมซึ่งยิงนะครับก็ก็รู้ความสามารถอยู่แล้วคลาสคนสอดแนม เกมนี้คล้ายๆกับ Point Blank นะครับ หรือว่า พี บี นั่นเอง นะครับ มันก็ คลาสพลสอดแนมเนี่ยมันเป็นคลาสปืนกลเบาคลาสลูกซอง คนจู่โจมก็ปืนจู่โจม ไรเฟิลจู่โจมเหมือนใน พี บี ครับโอเค นี่พลสนับสนุนครับ หรือว่าอาวุธเคาะหรือว่าปืนกลนั่นเอง คล้ายๆกับซูเปอร์เดสเลย เกมนี้มันเอาเหมือนเอาเกมทุกอย่างมาผสมรวมกันนะ โอเค วันนี้ผมจะใช้หงเพชรแล้วกันนะหงเพชร อ่ะเดี๋ยวผมไปพูดเรื่อง อะไรพวกเงินก่อน อ่ะโอเคอ่าโอก็ต้องขอโทษนะครับ อ่ะเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวผมมารับเครดิตก่อน เครดิตมีข้อดีก็คือ นี่ครับ เอาไปเปิดกล่องได้ แต่ผมไม่ ไม่ดูวิดีโอหรอกเนี่ยครับ เกาะกล่องคาร์ดนะ เกาะก็จะเป็นเกาะ ที่เราใส่อะ ต้องแนะนำก่อน เกมนี้ไม่ค่อยมีใครรู้จักสำหรับใครที่รู้จักแล้ว ก็รีไปเลยนะครับผม จะได้ไม่ต้องเสียเวลา นี่ก็ เป็นชุดนะครับ คลาสที่ผมชอบเล่นก็คือคลาสวิศวกรกับ เอ่อนักล่าค่าหัวนะครับโคตรมันอ่ะ เนี่ยปืนอันแรกถ้าเกิดใครเคยใช้นะครับ มัน จะติดตามคนอื่น แต่ผมจะใช้แม็กตอมมากกว่าใครเขียนอะไรมา นี่ครับเกมนี้เราสามารถเชื่อมต่อกันได้ด้วยสุดยอด เดี๋ยว ผมจะไปลองเปิดกล่องให้ดูนะครับ มันจะมีของอะไรบ้าง จะลองเปิดข้างหัวแล้วกัน นี่ครับหนึ่งร้อยเครดิตฟึบ นี่ครับลากนิ้วลงมาว่าลากนิ้วเดียวก็ได้นะตามที่มัน เอาขึ้นมาสิ อย่าล้มเหลวนะ โอ้ยทำไมไฟฟ้าเราไม่ค่อยดีเลย มาขึ้นมาสิไม่เอาไว้แล้ว อ้าวโอ้ต้องขอโทษด้วยครับ พอดี หลุดเน็ตหลุด นี่แหละครับผลที่ผมบอกอะเน็ตไม่ดีก็เล่นไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยไม่ได้เลยแหละ อาจจะได้บ้างโอเคก็กลับมาอีกที ขอโทษด้วยนะที่ที่เมื่อกี้หลุดไปอ้าวไอเวนนี่ โอ้มันเอาเครดิตเราไปฟรีเลย เวนกรรมเดี๋ยวผมไปเอาของเพชรก่อน นี่ครับตลาดมืดเราสามารถซื้อของเพื่อนี่ครับ นี่คือพิมพ์เขียวนะที่ คุณเห็นรูปปืนนะเราไว้ไปประกอบปืนมันก็เราก็จะได้ปืนมาเลยผมนี่ครับทางหน้าท้องหัวมีสามารถเอาเพชรได้ ผมจะเอาจากเครดิตแล้วกัน ผมจะใช้แมตตอมนะครับ ปืนที่ผมโคตรชอบเลย อ่ะปืนนี้ใช้ได้แล้ว เฮ้ยยอดไปเลย นี่อ่ะแมตตอมเอ้ยเหลือขั้นหนึ่ง เก็บประกอบเลยประกอบปืนนี้ก่อน ดีทำไมตอมแบบไม่รู้ เรียบร้อย อี อาร์ จี Spordio มั่ว โอเคครับแมตตอมมีกระสุนอะไร แม็กคล้ายลูกซองนะครับ แต่เวลา นี่เอาเป้าแบบฮิตเลย นะพูดไปเกมอื่นมั่วไปเรื่อยแล้ว เลือกสีนะครับ สีเราสามารถเลือกได้ตามใจชอบเอ้ยไม่ใช่ตามใจชอบ ปลดล็อกจาก แพ็คพวกนี้นะครับเนี่ยที่ เอออย่าขึ้นมาเยอะดิเราไม่อยากใช้บ่อย โอเค ครับวิศวกรก็คล้ายๆกับ engineer ไปเดี๋ยวเราไปลุยเลย อย่าให้เสียเวลา โหนี่ผ่านไปกี่นาทีแล้วเนี่ยโทษที <laughs> เอาลงมาไป ชิงธงมันจะได้สีเขียวนะครับนี่มันก็สีเขียว เด็กแล้ว เดี๋ยวเริ่มต้นใหม่ ไม่มีอะไรจะเล่นไป โอเคเป็นชิงธงแล้วกันนะ ดึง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  จะต้องโหลด multiplayer นะ multiplayer ก็คือ ด่านที่เราเล่นในภารกิจนะ ถ้าเกิดมันเปิดเราก็เล่นได้ เอ๊ะต้องผมต้องดูอ่ะ นะ ทำงานเป็นทีมเพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้เร็วขึ้นครับ โอ้ยเสียงอือๆแล้วเพราะว่าผมเป็นหวัดต้องขอโทษด้วยครับ โอเค test test เป็นหวัดนะถ้าเกิดผมไอ้ถ้าเกิดผมมีอะไร ซาเสียงมันก็จะดีนะ อันนี้อยู่ในห้องแอร์ไป ไลฟ์เสร็จจะไปอาบน้ำบอกกำลังสบายไป โอเคครับนี่เราด่านชิงทองก็คือเหมือนกับด่านที่เอากระเป๋าอะครับโอ๊ยตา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 ยโอ้ตื่นมาก็ตาย ไม่ได้ตื่นสิ โอ้ตายเลย เปิดมาในนี้โอ้อ้าวอ๋อนี่ครับมันเป็น เออเดี๋ยว สนับสนุนผมไม่เอานี้นี่เอานี้เลย นะเกมนี้อาจจะไม่มีใครเข้าใจกันสักเท่าไหร่อุ้ยไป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 โอ้ยแหลกแหลกแหลกโดนมีดเสียบ มีดนี่เสียบทีเดียวตายนะ โคตรโหดเลยมีดก็จะแข็งแค่ไหนมึงโดนมีดทีเดียวมึงก็ตายเอาดิ โอ้ไม่นะฝั่งศัตรูได้สกอร์ไปแล้ว หนึ่งต่อศูนย์ แย่จัง เดี๋ยวผมซูมกล้องให้ดูกล้องนี่มันคล้ายๆกับพีพีเลยพูดเกมอื่นก็ โอเคเนี่ย เนี่ยคนคล้ายเลยแล้วกล้องแม่งก็แม่นด้วยกล้องนี้แม่นอาจจะแม่นที่สุดแล้วก็ได้ผมไม่ แน่ใจนะมันนะศัตรูครับ เอานาฬิกาแล้วลงไปหามันเลยดีไหมมันอยู่วัดแอแม่ตอมเหมือนกันเลย ฆ่าใครไม่ได้เลยโอ้ แย่จัง ฆ่าใครไม่ได้เลย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ฆ่าใครไม่ได้เลย ศัตรูอยู่ทีมฟ้าเราเป็น leader นะอุ้ยปูพรมผมเข้ากันเลยเข้าเลย นี่ครับถ้าเกิดศัตรูใช้ระเบิดปูพรมขอแนะนำให้เข้ามาอยู่ในที่ที่ปิดนะแม่งระเบิดโดนทีเดียวตายเอาดิ เดี๋ยวมันจะมาทางนี้ มาเข้ามามามาเอาคืนคืนน้อย ไปแล้ว เพื่อนเราเอาธงกลับแล้ว โอ้ยหูโอ้อันนี้ของทีมแล้วไม่ต้องห่วง โอ้เขาสักตกใจ สักตายไป บัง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 กูยิงได้ไม่โดนเลยบังบังไอ้เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวเอ้ยตัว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  โอ้โห ตาย ดับอนาถแม่ตอมอีกแล้วเกลียดจริงๆเลย ไป สอดแนม สอดไส้ฮะ ปัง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 เออขอบคุณเพื่อน ช่วยกัน เราช่วยกัน เดี๋ยวมันจะมาทางนี้ผมว่า น่าจะนะ นี่ดิ ปัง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 โอ๊ย ไม่เป็นไรเนี่ยทำไมเครื่องมันแหลกจังต้องขอโทษด้วยนะที่เครื่องแหลกมันไม่ค่อยดีไอ้ยอย่าบุกเข้าไปหน้ากากสมุไร ปัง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  ยอด ทีมเราโคตรโคตรเมียบเลย โอ้โหแทบไม่ได้ อัญมณีเลย ฆ่าใครไม่ได้เอาดิ เออ เนี่ย เกมมันก็ยากเหลือเกิน เวลายิงใครก็แหลกแหลก โอเคเขาใช้เพื่อนเราใช้ปูพรมกันละ นะ มีใครอยู่ไหมอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวบอก ยิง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  เนี่ยไม่มีใครมาเลยไป ไปขโมยธงเลย วิ่งเลยวิ่งเลย เฮ้ยโอ้ย ตะโกนดังมาก ฟากเออฟากเวนนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปล่างไปล่างป้างแหละ คำตัดสินใช่คุณตัดสินให้ผมตายนะ โอ้นี่ค่ะคนจู่โจมนะ เราทำความเสียหายกับค้าธงจู่โจมได้มากนะแต่ถ้าเกิดมันฆ่าเรามันฮะอ้าวหมดเวลาก่อน โอ้ยโดนลบหลีกเลยไม่ได้ฆ่าใครนานสามสิบ ไม่ตายเถอะเครียด เครียดออกก่อน แย่จัง นะ แย่สุดๆอ่ะทำไมเครื่องดับไป ฮัลโหล อ่ะเก็บโฆษณานะผมบอกก่อน พอโฆษณาขึ้นบ่อยมากต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ นี่ครับ X Mob นี่ X Mob โอ้เธอทำไมใส่ชุดกระชับจังเธอฟรีใช้โซฟีป่ะเนี่ย <laughs> ไป เร็วๆสิ จะอาบน้ำแล้ว ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย ถ้าทำคลิปสองได้ก็จะทำโอ้ยโดนลบหลีกเลย นี่ครับลงคะแนนหลีก โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนถ้าผมไม่ชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเอาทีละตัว เล่นให้ดูทีละตัวเลย ก็สำหรับนี้ก็ขอลาไปก่อน นะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม บ๊ายบายครับ